สวัสดีครับผมคลิปนี้อัปเดตให้ชมนะครับกับฤดูกาลเห็ดปลวกหรือเห็ดโคนป่านะครับคลิปนี้ผมจัดทำขึ้นเป็นการบันทึกวันที่ว่าช่วงเวลานี้เดือนนี้นะครับมีเห็ดออกที่สวนเหมือนเดิมครับออกทุกปีจุดนี้เป็นจุดที่1วันนี้วันที่6เดือนตุลาคมปี2566นะครับ เป็นเห็ดโคนป่าที่เกิดตามธรรมชาติที่มีปลวกอาศัยนะครับอันนี้ไม่ใช่ไมคอไรซ่านะจุดนี้จะมีเห็ดออกทุกปีซึ่งที่เห็นเนี่ยมันเป็นดอกเห็ดเล็กๆนะครับที่กำลังโผล่ขึ้นมา ราคาณปัจจุบันก็380 บาทเป็นโซนที่อยู่ในป่าไผ่นะครับโซนนี้ปีนี้รู้สึกว่าจะออกไวเพราะว่า หลายปีก่อนเนี่ยผมก็ทำบันทึกไว้นะครับก็จะประมาณวันที่10หลังวันที่10ประมาณนี้แหละเป็นเห็ดธรรมชาติที่หลายพื้นที่น่าจะมีอยู่นะครับก็ถือว่าอัปเดตให้ชมเป็นสถิติบันทึกไว้เพื่อปีหน้าจะได้เตรียมตัวเก็บทันเพราะว่า เห็ดพวกนี้จะเกิดอยู่เฉพาะจุดนะครับในจุดที่มีปลวกอาศัยก็คือปลวกเป็นผู้สร้างนะครับก็จะออกซ้ำที่เดิมตลอดทั้งปีหากไม่มีการไถพรวน หรือทำลายรังปลวกที่อยู่ใต้ดินก็เป็นอีกจุดแรกที่มีเห็ดเกิดในสวนนำมาอัปเดตให้ชมบันทึกสถิติไปด้วยสวัสดีครับ